กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ข้อยกะพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวดูเที่ยวชมสถานที่แห่งใหม่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สถานที่แห่งนี้ก็คือวัดสว่างอารมณ์ ก็คือวัดถ๋้าศรีธนนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือซุ้มประตูโขงเนาะ ก่อนสิเข้าไปเฮาก็สิเห็นท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็มีพญาท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์สีเขียวมรกต แล้วก็สีแดงเนาะ รูปกายสีแดงนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือพญาท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์ที่อยู่ซุ้มประตูโขงนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง